สวัสดีครับ ผมชื่อนายสีหเทพ พันทวีศักดิ์ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา ภาคพายัพจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องตั้งเวลาปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติ นะครับ เราจะมาดูหน้าตาของเครื่องกันนะครับ นี่คือสวิตช์ ปุ่มปิดเปิดนะครับ ถ้าเราเปิด LED สีแดงนี้จะปรากฏขึ้นนะครับ นี่คือ LED สีเขียวครับ จะ ปรากฏขึ้น ต่อเมื่อ เครื่องพัดลมระบายอากาศทำการนะครับ นี่คือจอแสดงเวลาครับ จะแสดงเป็นนาทีครับ นี่หลักวินาทีครับ แล้วนี่คือปุ่มตั้งเวลา นี่คือหลักที่1ครับ หลักที่2 หลักที่3 และหลักที่4ครับ แล้วนี่ก็คือปุ่ม Reset นี่คือปุ่ม Start ครับ ครับ เราจะมาดูด้านบนของกล่องนะครับ จะประกอบไปด้วยฟิวส์ครับ แล้วก็ไฟ Input AC 220 โวลต์ครับ จะเข้ามาที่จะนำไปเลี้ยงวงจรครับ แล้วนี่ก็คือ Output หรือว่าโหลดครับ ที่จะ นำไปควบคุมพัดลมระบายอากาศครับ แล้วนี่คือด้านล่างของกล่องนะครับ จะประกอบด้วยรูระบายอากาศของวงจรครับ นะครับ เรามาดูด้านในของกล่องนะครับ จะรับ Input ไฟ 220 โวลต์เข้ามาครับ จะเข้ามาที่ผ่านฟิวส์แล้วก็มาผ่านสวิตช์ครับ แล้วก็จะมาเข้าที่หม้อแปลง หม้อแปลงจะแปลงไฟสลับ 220 โวลต์ให้เหลือ 12 โวลต์ครับ แล้วก็ไฟ 12 โวลต์จะมาผ่านไดโอดบริดจ์ครับ จะแปลงเป็นไฟตรงแล้วมาเข้าที่ IC 7805 เพื่อแปลงไฟเหลือ 5 โวลต์ DC เพื่อเลี้ยงวงจรครับ แล้วเราจะมาดู นี่คือภาคสัญญาณนาฬิกาครับ หรือภาคที่สร้าง clock ครับด้วย IC 4060 ครับ แล้วนี่คือภาคประมวลผลครับ จะประมวลผลด้วย IC XC 9572 นะครับ แล้วนี่ก็คือ ปุ่มครับ คือสวิตช์ครับที่นำไปสวิตช์หน้ากล่องอุปกรณ์ครับ แล้วนั่นก็คือภาค นี่คือจะประกอบไปด้วย ไตรแอกครับ กับคือเป็นวงจร State Relay ครับ ที่จะนำไปควบคุมพัดลมระบายอากาศครับ แล้วนี่ก็คือ ที่แสดงผลครับ ภาคแสดงผลคือ 7 segment ครับ นะครับ เราจะมาดูหลักการทำงานของกล่องนะครับ นี่คือไฟเข้า 220 โวลต์ครับ แล้วนี่คือโหลด พัดลมระบายอากาศ ในที่นี้เราจะสาธิตเป็นพัดลมนะครับ นี่คือปุ่มปิดเปิดครับ เมื่อเปิดเครื่อง LED ครับ จะแสดงเป็นสีแดงครับ เมื่อเครื่องเปิดแล้วครับ แล้วนี่คือ 7 segment ครับ จะแสดงเวลาที่ 00 ครับ นี่คือปุ่มเซตเวลาหลักที่ 1 ครับ นี่คือหลักที่ 2 ครับ หลักที่ 3 ครับ หลักที่ 4 ครับ นี่คือปุ่ม reset ครับ เราจะทำการ reset ไว้ที่ 15 นาทีนะครับ นี่คือปุ่ม start ครับ ถ้าเรากดไฟสีเขียวจะแสดงจะเริ่มทำงานทันทีครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เรามาทดสอบกันเลยครับ เราจะตั้งไว้ที่ 5 นาทีครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา จะทำการตั้งเวลาที่ 5 นาทีนะครับ เรามากดปุ่มการทำงานเลยครับ เมื่อเราทำงานครับ ไฟ LED สีเขียวก็จะแสดงเป็นสีเขียว นั่นหมายความว่าพัดลมระบายอากาศทำงานนะครับ เวลาที่เราตั้งก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ จะนับถอยหลังลงครับ นะครับ เวลาก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเวลาเป็น 000 LED สีเขียวก็จะดับการทำงานของพัดลมก็จะหยุดการทำงานทันทีนะครับ คือเป็นไปตามที่เราตั้งเวลาไว้ครับ
เครื่องตั้งเวลาปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติ นายสีหเทพ พันธุ์ทวีศักดิ์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพ 128 ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50300 พ.ศ. 2555 บทคัดย่อ เนื่องจากปัจจุบันเป็นยุคประหยัดพลังงาน และจึงทำให้ผู้คนในสังคมส่วนใหญ่ที่ทำกับข้าวในครัวเสร็จแล้วต้องไปรับประทานอาหารพร้อมกันกับครอบครัว จึงทำให้กลิ่นที่ทำอาหารที่เพิ่งทำเสร็จเกิดกลิ่นเหม็นภายในครัว จึงต้องเปิดพัดลมระบายอากาศในห้องครัวทิ้งไว้เป็นเวลานาน จึงเกิดการสิ้นเปลืองพลังงาน จึงสร้างโปรเจกต์ชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน โดยเฉพาะเครื่องตั้งเวลาปิดพัดลมระบายอากาศในห้องครัวอัตโนมัตินี้ขึ้นมา จากการทำการทดสอบการทำงานของโครงงานชิ้นนี้สามารถสรุปได้ว่าการทำงานนั้นเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ในขั้นตอนการออกแบบ ซึ่งการทำงานในการควบคุมนั้นสามารถทำงานได้ตามที่ต้องการ บทนำ ในช่วงเวลาที่ทำกับข้าวในครัวเป็นเวลานาน จะเกิดกลิ่นต่างๆที่เกิดมาจากการทานกับข้าวหลายๆอย่าง จึงต้องเปิดพัดลมระบายอากาศเพื่อระบายกลิ่นต่างๆที่เกิดจากการทำอาหาร ออกแล้วส่วนมากครอบครัวที่ทำกับข้าวเสร็จก็มักจะไปรับประทานอาหารกับครอบครัวต่อเลย ด้วยกลิ่นที่ยังเต็มไปในห้องครัวจึงต้องเปิดพัดลมระบายอากาศทิ้งไว้ แล้วการรับประทานอาหารนั้นกว่าจะเสร็จก็มักจะเป็นเวลานาน จึงเปิด การสิ้นเปลืองพลังงานในการเปิดพัดลมระบายอากาศในห้องครัวทิ้งไว้เกิดขึ้น ดังนั้นจึงได้ทำการออกแบบโปรแกรมเพื่อที่จะตั้งเวลาปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัตินี้ขึ้นมา โดยใช้ภาษา THDL ในการเขียนโปรแกรมเพื่อนำไปควบคุม IC XC9572 ซึ่งเป็นตัวประมวลผลในการตั้งเวลาการทำงานของวงจร เพื่อที่จะนำไปควบคุมการทำงานของรีเลย์เพื่อใช้ในการควบคุมพัดลมระบายอากาศ วัสดุและวิธีการในส่วนของเครื่องตั้งเวลาปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติจะประกอบไปด้วย 6 ภาคส่วนคือ 1. ภาคจ่ายไฟ 2. ภาคกำเนิดสัญญาณนาฬิกา 3. ภาคที่ทำการประมวลผล 4. ภาคขับเอาต์พุต ภาคที่นำไปควบคุม การทำงานพัดลมระบายอากาศ 5. ภาคแสดงผล 6. สวิตช์ นี่จะเป็นบล็อกไดอะแกรมเครื่องตั้งเวลาปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัตินะครับ ส่วนนี้คือวงจรทั้งหมด วงจรลาย schematic ของวงจรนะครับ วงจรตั้งเวลา ระบายอากาศอัตโนมัติครับ นี่คือรูปด้านในกล่องครับ นี่คือการวางอุปกรณ์บน PCB ครับ นี่ลายทองแดง negative ของวงจร การวางอุปกรณ์ของ 7 Segment บน PCB ครับ และลายทองแดง negative ของ 7 Segment ครับ ภาคจ่าย ไฟเลี้ยงวงจร ภาคที่ 1 จากรูปที่ 3 จะเห็นได้ว่า มีจุดเชื่อมต่อสำหรับนำไฟ 12 โวลต์ AC จากหม้อแปลงเข้ามาผ่านไดโอดบริดจ์เพื่อทำการเลี้ยงกระแสไฟสลับ ที่ได้เป็นไฟกระแสตรงแล้วนำตัวเก็บประจุขนาด 470 ไมโครฟารัด 16 โวลต์ 2 ตัวมาต่อคร่อมระหว่างไฟบวกกับกาว เพื่อให้แรงดันมีความเรียบและหลังจากนั้นก็ นำไปผ่าน IC 7805 ทั้ง 2 ตัวเพื่อลด ระดับแรงดันให้เหลือเพียง 5 โวลต์ DC และนำตัวเก็บประจุขนาด 470 ไมโครฟารัด 16 โวลต์มาต่อคร่อมระหว่างไฟบวกกับกาวเพื่อให้แรงดันกระแสตรงนั้นมีความเรียบมากขึ้นครับ ต่อมาครับเราจะ ภาค กำเนิดสัญญาณนาฬิกาครับ จากรูปที่ 2 ภาคที่ 2 จากรูปที่ 4 คือวงจรที่ใช้กำเนิดสัญญาณนาฬิกาให้แก่วงจรและเป็นหัวใจหลักสำคัญของวงจรหลักๆในเครื่องตั้งเวลาปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัตินี้ รูปที่ 5 ครับ IC XC 9572 ครับ ภาคที่ 3 จากรูปที่ 5 ภาคประมวลผลโดยในภาคนี้ จะเป็นภาคหลักของวงจรอีกอันหนึ่งซึ่งจะใช้ IC XC 9572 เป็น IC CPLD ของบริษัท s r e n โดยจะใช้ภาษา VHDL ในการเขียนโปรแกรม ซึ่งวงจรขนาน ภาคนี้ ซึ่งวงจรขาดภาคนี้ไม่ได้ เพราะภาคนี้เป็นตัวควบคุมการทำงานทั้งหมดของเครื่องปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติ โดยเปรียบเสมือน กับสมองที่คอยสั่งการ นะครับ ต่อไปเป็นภาค ขับเอาท์พุต ภาคที่ 4 ภาคขับเอาท์พุตจากรูปที่ 6 เมื่อมี logic 1ส่งมาที่ IC XC 9572 เข้ามาที่ขา 1 ของ Opto LED 2 ก็จะ ติดแสดงให้รู้ว่ามี logic 1 มาที่ Opto แล้วแรงดันไฟ 220 โวลต์ AC จะไหลผ่าน ที่ R17 มาเข้าที่ขา 6 แล้วออกทางขา 4 ของ Op Amp ไปเข้าที่ขา G ของ Triac เพื่อ Triac ให้ Triac ทำงาน ต่อไปนะครับเป็นภาคแสดงผลครับ เป็นจอ 7 segment ครับ เป็น 4 หลักครับ จากรูป ที่ 7 ภาคแสดงผล โดยภาคนี้จะเป็น 7 segment ภาคนี้จะทำหน้าที่ในการแสดงเวลาระยะการทำงานของวงจรทั้งหมด เป็นหลักนาทีและวินาที ต่อไป เป็นปุ่มสวิตช์ครับ ภาคที่ 6 จากรูปที่ 8 ภาคสวิตช์โดยภาคนี้จะเป็นภาคหลักที่ประกอบด้วยสวิตช์ต่างๆ ที่ควบคุมการทำงานของวงจรทั้งหมด โดยจะประกอบไปด้วยสวิตช์หลักๆ คือ สวิตช์ตั้งเวลาทั้ง 4 หลัก สวิตช์เคลียร์ และสวิตช์สตาร์ทครับ รายการอุปกรณ์ตัวต้านทาน R1 R4 ถึง R9 1K 7 ตัว R10 ถึง R16 220 โอห์ม 7 ตัว R2 470 กิโลโอห์ม 1 ตัว R17 4.7 โอห์ม 1 ตัว R3 10 เมก 1 ตัว ตัวเก็บประจุ C1 C2 C11 470 ไมโครฟารัด 16 โวลต์ อิเล็กโทรไลต์ 3 ตัว C3 10 พิโคฟารัด โพลีเอสเตอร์ 1 ตัว C4 22 พิโคฟารัด โพลีเอสเตอร์ 1 ตัว C5 ถึง C10 0.01 ไมโครฟารัด โพลีเอสเตอร์ 6 ตัว ต่อไปสารกร สารกึ่งตัวนำ IC1 XC 9572 1 ตัว IC2 7805 1 ตัว IC3 4060 1 ตัว IC MOS 3032 1 ตัว Q1 BTA 10-600B 1 ตัว LED 1 LED Red 5 มิล 1 ตัว LED 2 LED Green 5 มิลลิเมตร 1 ตัว ไดโอดบิต 1 ตัว คริสตัล 32.768 เฮิรตซ์ 1 ตัว อื่นๆ หม้อแปลง 220 12 โวลต์ 1 ตัว สวิตช์กดติดปล่อยดับ 6 ตัว IC 1 ซ็อกเก็ต 44 ขา 1 ตัว IC 3 ซ็อกเก็ต 16 ขา 1 ตัว IC 4 ซ็อกเก็ต 16 ขา 1 ตัว ขั้วต่อ connector 3 ขาตัวเมีย 2 ตัว ขั้วต่อ connector 3 ขาตัวผู้ 2 ตัว ข้อต่อ connector 5 ขาตัวเมีย 1 ตัว ขั้วต่อ connector 5 ขาตัวผู้ 1 ตัว ขั้วต่อ connector 7 ขาตัวเมีย 1 ตัว ขั้วต่อ connector 7 ขาตัวผู้ 1 ตัว ขั้วต่อ connector 2 ขาตัวเมีย 11 ตัว ขั้วต่อ connector 2 ขาตัวผู้ 11 ตัว เตารับ 3 ขาตัวผู้ 1 ตัว เตารับ 2 ขาตัวเมีย 1 ตัว ฟิวส์ 1 ชุด การทดสอบการทำงานของเครื่องปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัตินั้น หากเครื่องทำงานนั้นจะต้องมีไฟแสดงสถานะโชว์อยู่เสมอ โดยการทำงานนั้นจะนำมาแสดงเป็นขั้นตอน ดังนี้ รูปที่ 7 แสดงเครื่องอยู่ในสภาวะพร้อมทำงาน ที่เปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ จะมี LED สีแดงติด จากรูปที่ 7 เป็นรูปไฟ LED ถ้าไฟ LED ดวงสีแดงติดแสดงว่าเครื่องนั้นพร้อมที่จะทำงานได้ แสดงการตั้งค่า Reset ครับ เป็นการตั้งค่าเวลาที่ต้องจะทำการปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติ โดยสามารถตั้งค่าจากปุ่มตั้งเวลาหลักที่ 1 ถึงหลักที่ 4 ตามตัวเลขด้านล่างปุ่มนั้นครับ จากนั้นกดปุ่ม Start แสดงการทำงานของเครื่องปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติ จากรูปที่ 9 หลังจากกดปุ่ม Start LED ก็จะติดแสดงการทำงานของเครื่อง พร้อมกับ การนับถอยหลังของเวลาที่ตั้งมาก่อนหน้าจนถึง 000 0 นาที 0 วินาที ไฟ LED สีเขียวก็จะดับพัดลมก็จะหยุดการทำงาน แล้วจะเข้าสู่สภาวะ พร้อมทำงานอีกครั้งต่อไป ตารางที่ 1 แสดงผลการทดสอบของเวลาในการทำงานของเครื่อง ครั้งที่ 1 เวลาที่เครื่องทำได้ 4 นาที 40 วินาที เวลา ในการจับจริง 5 นาที ผิดพลาด 2.4% ครั้งที่ 2 เวลาที่เครื่องทำได้ 9.9 นาที 20 วินาที เวลา จากการจับเวลา 10 นาที ผิดพลาด 2.4% ครั้งที่ 3 14 นาที 0 วินาที เวลาจากการจับเวลา 15 นาที ครั้งที่ 4 18 นาที 40 วินาที เวลาในการจับเวลา 20 นาที 5 เวลาที่เครื่องทำได้ 23 นาที 20 วินาที เวลาในการจับเวลา 25 นาที ค่าที่ได้อาจไม่ตรงตามที่คำนวณไว้นะครับ สรุปจากการทดสอบการทำงานของโครงงาน เครื่องปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัตินี้สรุปได้ว่าการทำงานนั้นได้ผลไปตามเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้ ในขั้นตอนออกแบบ ซึ่งการทำงานเครื่องปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติ นั้นผู้ทดสอบได้ทดสอบ การทำงานในแต่ช่วงเวลาแล้ว อาจจะช้าไปนิดนึงสรุปได้ว่าเครื่องปิดพัดลมระบายอากาศนั้น ยังต้องพัฒนาอีกนิดหน่อย จึงสามารถนำไปใช้งานได้จริงครับ อภิปราย นายวชิระ แซ่เท้า แนะนำให้ใช้แสงแดดฉายแสง อาจารย์กำธร เรือนฝายกาศ แนะนำให้ใช้สวิตช์ตั้งเวลาทุกหลัก กิจกรรมประกาศ โครงงานเครื่องปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัตินี้สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณอาจารย์กำธร เรือนฝายกาศที่ให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำตลอด ให้คำปรึกษาในการเขียนโปรแกรม ขอบคุณ แม่ที่ให้การสนับสนุนทางด้านทุนทรัพย์ ขอบคุณนายวชิระ แช่เท้าที่ให้ความช่วยเหลือ ในการทำพิมพ์วงจร ประวัติผู้จัดทำ ชื่อ สกุลนายสีหเทพ พันธวีศักดิ์ วันเดือนปีเกิด 9 สิงหาคม 2535 ที่อยู่ 84 หมู่ 9 ตำบลแม่ป้า อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ 160 สาขาวิชา อิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ 128 ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก จังหวัดเชียงใหม่ 50300 โทร 0824845023 หรือติดต่อที่อีเมล vista_1899@hotmail.co.th ครับ ภาพผนวด ลายทองแดง ลายทองแดงของ 7 Segment นี่คือด้านหลังกล่องครับ จะประกอบไปด้วยฟิวส์แล้วไฟเข้า AC 220 โวลต์ แล้วก็โหลดพัดลมครับ นี่คือ รูปด้านบนกล่อง รูปด้านล่างกล่อง รูปด้านในกล่อง โปรแกรมตั้งเวลาปิดพัดลมระบายอากาศอัตโนมัติครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ